ครับ อันนี้ผมมาแน่ถอยคิดออนไลน์ครับ ผมใช้ดูสาวสวยแห่งพม่าอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้คือชื่อน้องเอนะ พูดไทยได้นิดหน่อย คือน้องเอเนี่ยมาทำงานในช่วงปิดเทอมนะถือว่าเป็นน้องที่ขยันมากนะครับ แล้วก็ ผมคุยกับน้องน้องอยู่ทวายนะ น่ารักมากๆ <laughs> โอเค hello
Hello.
How old are you?
I'm 34.
Where you study?
I'm studying at Mawlamyine University.
Mawlamyine University, yes.
Yeah.
อ๋อโอเค ไม่มีแฟน
<laughs> ใช่ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน โอเค you beautiful.
Thank you.
Yes.
ขอบคุณค่ะ
เอา ขอบคุณครับนะ แล้วผิวน้องก็จะแบบอย่างนี้เลย คือน้องจะแบบ ผิวแบบ คือคล้ำๆแต่ว่าอยู่ทวายนะ มาอยู่นี่นะ ผมไม่มีแฟนไม่ค่อยเชื่อเลยนะ นี่ครับผม นี่ครับ น้องไม่มีแฟนถ่ายรูปไปแล้วนะ ห้ามอิจฉา
จีบสิ ไม่มีแฟน
จีบซิไม่มีแฟนได้ยินเปล่า <laughs> จีบซิไม่มีแฟนนี่เพื่อนๆห้ามอิจฉานะครับ สวยมากๆน่ารักมากๆเลย
Bye bye.
โอเค Thank you.
Thank you.
Tell to you again.
Yeah. Yeah. See you again. Bye.
Bye bye. Thank you, thank you. <laughs> ผมได้ Facebook กับเบอร์โทรน้องมาแล้วนะ จีบซิไม่มีแฟนห้ามอิจฉาผมนะ คนที่ตามผมห้ามอิจฉานะ <laughs> ตายแน่